นี่ก็จะเป็นรหัสมังกรถาวรที่พี่อาร์มสุ่มได้มานะครับผมตึงๆเทพๆแบบนี้เลยนะครับโค้ดเก้าสิบเก้าบาทจากนั้นกดยืนยันการเติมโค้ดไปเลยครับผมปึ้งเรียบร้อยครับผมรับรางวัลสำเร็จนี่ครับผมหูยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมทุกคนครับโอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดมอนคูเงินอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับพี่อาร์มกันเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้นะครับพี่อาร์มจะมาแจกโค้ดนะครับผมในเว็บ kaitun-shop นั่นเองนะครับผมในเว็บ บริการจำหน่ายดี Roblox แบบนี้นะครับผมอ่าวิธีการเติมเงินนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกน้องๆก่อนนะครับอันนี้เป็นคลิปที่อัดล่าสุดเลยนะโอเควิธีการเติมเงินให้น้องๆมาเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเว็บเขามีกิจกรรมใหม่นะครับผมน้องชายฉลองเอ่อ user นะครับผมน้องๆไปติดตามได้ที่เพจนะ user อ่าสามหมื่นคนนะครับฉลองโดยการเติมเงินได้เครดิตคูณสองนะครับผมน้องๆใครเติมหนึ่งร้อยได้สองร้อยเลยนะเติมสองร้อยได้สี่ร้อยไปเลยนะครับผมใครเติมเท่าไหร่ก็ได้คูณสองไปเลยเอามาซื้อไอดีโหดๆนะก็นะครับพี่ได้ทำการเติมเงินมาเรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะพี่เติมโค้ดมานะครับเป็นโค้ดแจกฟรีนะครับน้องๆใครที่อยากได้โค้ดนะกดติดตามไว้ก่อนนะครับผมสำคัญมากๆกดติดตามไว้พี่ขออนุญาตสุ่มเป็นไก่ตันผลมังกรถาวรแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่คุ้มมากๆนะครับผมทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อเป็นหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งการันตีได้รหัสแน่นอนนะครับผมกดสั่งซื้อกดซื้อไปเลยครับผมที่การันตีเพราะว่าตอนนี้เขาได้อัพอัปเดตสต็อกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาซื้อกันได้เลยโอเคกดโอเคไปรับรหัสกันได้เลยนะครับและนี่นะครับผมจะเป็นไก่ตันผลมังกรถาวรที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับผมของรางวัลจะขึ้นมาเป็น ไอ ดี กับ password แบบนี้เลยนะครับก็ใครที่นะครับน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้คนแรกนะครับผมเอารหัสไปได้เลยนะครับรีบไปเปลี่ยนเลยนะครับรหัสสะอาดเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะเข้าไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะพี่คลิปนี้พี่จะไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะพี่จะมาแจกรหัสให้น้องๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน ไอ ดี กันเลยครับผมว่ารหัสเป็นยังไงที่เราสุ่มมาโอเคครับไปดูกันเลยนี่ครับผมทุกคนครับเราเข้ามาในรหัสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเบาเสียงเกมแป๊บนึงนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวรหัสกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกนะครับผมที่เราได้มาเลยนะครับผมนี่จะเป็นเอ่อผลมังกรนะครับผมซึ่งเป็นผลถาวรนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันดีกว่านะครับโอเค ก็นะครับนี่ครับผลถาวรก็มีเยอะมากนะครับผมน้องชายจะมีประมาณนี้นะครับผลโมจินะครับแล้วก็ ผลสปิริตแล้วก็ผลมังกรนะครับผมถาวรแน่นอนนะครับผมทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราลองใช้กันดูนะครับ ปึ้งนี่ครับผมแบบนี้เลยโหดๆเท่ๆเฟี้ยวๆนะครับน้องชายโอเคในส่วนของไอเทมนะครับนี่อ๋อมันเป็นมังกรแบบเหรียญนะครับผมเออมันเป็นมังกรถาวรแบบเหรียญนะครับแบบโทเค็นนะนี่สามารถกดใช้งานได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่อาร์มจะใช้ให้ดูนะครับถ้าน้องๆไม่เชื่อนะเดี๋ยวเราใช้เป็นเอ่อเป็นผลสปิริตนะครับอันนี้มันเป็นผลถาวรนะน้องๆสามารถมาลองใช้กันได้เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะเราได้อย่างเงี้ยเออโคตรคุ้มอ่ะทุกคนว่าคุ้มป่ะนี่ครับสปิริตก็โอ้โหมา mastery ตันนะครับใช้ได้ทุก skill นี่เราจะเปลี่ยนเป็นมังกรแล้วก็กดตรงนี้ใช้งาน ปึ๊บนี่ครับผมเห็นป่ะทุกคนถาวรจริงๆนะไม่หายนะครับนี่ครับถาวรจริงๆนะเห็นไหมครับน้องชาย ของจริงว่ะนะครับแล้วก็ในส่วนของดาบนะจะมีประมาณนี้เดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดูนะครับมีดาบโยรุด้วยเดี๋ยวใช้ไปเลยโหดๆแบบนี้นะครับ ไอ ดี นี้ก็พี่อาร์มแจกฟรีนะครับผมรหัสก็ขึ้นไปให้แล้วนะครับในเว็บนะใครที่ดูคลิปไม่เคยข้ามเลยก็จะได้รหัสแน่ๆนะครับผมคลิปนี้นะเครีบไปเปลี่ยนนะครับใครที่เข้าได้ก็ยินดีด้วยนะครับผมน้องชายไปเปลี่ยนรหัสให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแย่งกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับน้องชายสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาแจกโค้ดแล้วก็แจกรหัสนะครับน้องๆคนไหนชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจพี่ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจุ๊ม